สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ พามา ชาร์จแบตก่อนนะครับผม มาตกปลาครับผม เขามาแล้วร่วมพูดคุยกันได้นะครับ เขามาแล้ว ร่วมพูดคุยกันได้ครับ อืม ลืมเขาปุ่มอยู่หั่นแหละ มาตกปลากดครับผม โอ้โห โทรศัพท์เกือบร่วง โอ้ย ร่วมพูดคุยกันได้ครับผม คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม รออ่านอยู่ครับ เสียงภาพชัดเจนไหมครับ พอดีน้ำมานะครับน้ำมากอะมาเลยมาเล่นปลากดซะหน่อยครับ คนหลายนะครับ คนเริ่มลงมาหลายแล้ว ไอ้หมองที่ผมตกประจำนั้นน้ำท่วมเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ที่ผมในตกประจำนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ โอ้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 สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ พามาเล่นน้ำก่อนนะครับ ตกปลาก่อนนะครับ นี่เลยครับบรรยากาศแม่น้ำมูลนะครับนี่ พอดีน้ำมานะครับ แต่ก่อนนี้ผมมาผมจะตกตรงนี้ประจำนะครับนี่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนผมจะนั่งตกอยู่เล่นตรงนี้ประจำแต่ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วครับ ก็เลยย้ายมาฝั่งนี้ แต่ตอนนี้มาให้อาหารปลาก่อนครับ เพราะว่าปลากดเขาจะชอบกินตอนกลางประมาณห้าโมงนะครับห้าโมงเขาจะเขาจะกินนะครับ เขามาแล้วรวมพูดคุยกันได้ครับผม ออกมาแต่สามโมงนะครับสามโมงเหยื่อนี่สุดยอดครับ กินนะเหม็นนะครับ ต้องรอรับชมนะครับ ว่าจะหมานบ่นะครับ เดี๋ยวยาวๆกันไปนะครับ ถ้าฝนบ่ไล่ก็คือสิได้ประมาณสามทุ่มนะครับ ถึงจะกลับบ้านนะครับ ถ้าฝนตกก็คือเรียบร้อยนะครับ เก็บของกลับบ้านนะครับ นานๆที่นะครับ แต่ก่อนรถพายเรือเมื่อกี้สองสามลำผ่านไปแล้วครับ แต่ตอนนี้ก็บ่ทันกินนะครับปลากดบ่ทันแลนรอประมาณช่วงค่ำๆนะครับ เดี๋ยวว่าสิได้บ่นะครับ เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับผม สักครู่นะครับตั้งกล้องก่อนนะครับ รับชมกันไปครับบรรยากาศยาวๆนะครับ ชาร์จแบตให้เจ้าของก่อนเนาะไปพี่น้องนะครับ ชาร์จแบตให้ตัวเองซะก่อน ค่อยลุยงานครับด้านบนก็อย่าเฝ้าเด้อครับ อย่าเฝ้าตกฝน เดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนะครับรวมพูดคุยกันได้ครับผมโอ้เขาลอยมองนะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาลอยมองอยู่หันนะครับคือเขาเขาจะติดโฟมนะครับลอยมอง สัญญาณดีเลย์นะครับเอาทำไมดีเลย์จัง เช็คสัญญาณอยู่ครับ พูดคุยกันได้ครับผม เขาจะพุ่มอยู่นี่ละพุ่มร้ายครับ น้ำ ผมเคยตกนี่ครับประมาณพุ่นละครับอ่าค่ำๆนะครับ ถึงปรากฏเขาจะ จะขึ้นมานะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นร่องน้ำอยู่ด้านบนนะครับ เป็นร่องน้ำที่จะเข้ากุดเวียนนะครับ น้ำท่วมมาบ่ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็น้ำท่วมฝั่งนี้นะครับ ต้องเดินลุยป่ามานะครับ รอเบิ่งนะครับ ถ้าฝนบ่ตกกะประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะครับถึงจะกลับ สมามาให้อาหารปลาครับตอนนี้นี่ มีแต่ปลาน้อยตอดนะครับเลยนี่ เหงื่อมืดเราเห็นบ่ครับ เน็ตเน็ตคือหมุน เน็ตเจ้าทำไมหมุน เน็ตหมุนเน็ตหมุนครับ อืมอืมอืม ตอนแล้วครับ โอ้หลุดอีกแล้ว ปลาหน่อยหรือเปล่า รอครับได้แต่รอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ขออย่างเดียวครับฝนจะตกกับพ่อ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ แต่โทรศัพท์ที่ล่วงอยู่ เอาละตอดอีกแล้วตอดอยู่หันละ อืม โอ้ติดไม้ครับ ได้ว่าไม้วันนี้ร้ายครับ อืม อีกอย่างเดียวนี่ คือหมุนมาทางนี้ อาสู ตาย เอา โอ้ไม้ร้ายครับป้าเริ่ม ตอดแล้วครับ ติว เน็ตคือหมุนติวติวที่แท้ครับ รอรับชมครับ ยาวๆกันไปครับ คนลอยมองเต็มเลยครับ เสียงน้ำไหลอย่างแห้งเลยครับ เออต่ออีกครับ ไม่ร้ายครับโอ้เอาซะ โอ้โห เอาสักขั้นโยกเลย เอาสักขั้นโยกเลยครับ แล้วปลาเริ่มเข้าแล้วครับแต่ไม่ข้างล่างหลายโหด นั่น รอรับชมครับที่ใดว่าจะโตครับ เดี๋ยวมาชมเชยบ่ครับเจ้าโตนะครับ ปลาเริ่มกินเริ่มตอดแล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ชาร์จแบตให้ตัวเองก่อนครับแป๊บนึงชาร์จแบตก่อนครับอ่าป้าดาครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเจอกันเหมือนเดิมครับพรุ่งนี้เวลาเดิมครับ ชาร์จแบตก่อนครับชาร์จแบตให้ตัวเองก่อนพอมีแรงนะครับ คุ้มหลายนะครับมือนี้ ดึง คันเบ็ดปิ้วเลยเมื่อกี้ครับ มาหาปลาก่อนครับ มาโทษใส่เหยื่อนะครับ มาให้อาหารปลาก่อนครับ น้ำมากครับก็เลยได้มา เล่นครับน้ำมากก็เลยมาตกปลานะครับ วังทะลุกันน้ำขึ้นนะครับเห็นคนวานแหกันเต็มอยู่ฝั่งหนุนนะครับ แต่ขอฝนจะตกกับพ่อครับฝนจะตกกับพ่อ เริ่มสะดุดหลายเทื่อแล้วครับ เป็นอย่างเน็ตบ่ค่อยดีนะครับเบิ่งส่งแล้ว ต่อเลยครับนั่น ฝนจะตกกับพ่อครับ สวัสดีสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ หาปลาก่อนครับ ร่วมพูดคุยกันได้ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับให้กำลังใจกันนะครับ หายเลย เงียบเลยครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านครับ พามา ตกปลาสะกอนเนาะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตอดดีดีครับ แต่มีแต่ปลาหน่อยครับมีแต่ปลาหน่อยกำลังมาวุ่นอยู่ครับช่วงนี้ ปลาหน่อย กำลังมาครับผมกำลังมายังไม่ได้เลยครับ ต้องรอดูครับรอดูตอน ค่ำๆครับผม เพราะว่าปลากดเขาจะชอบ ออกหากินตอนค่ำนะครับ ตอกตอกตอกเรื่อย อันนี้ก็สงสัยเหยื่อหมดนะครับนี่ หมดทนจะให้อาหารปลาแล้วครับตอนนี้ รวมพูดคุยกันได้ครับผม ครับ มาเลี้ยงมาเลี้ยงปลาแล้วผมมาเลี้ยงอาหารปลาแล้วครับหมดอีกแล้วเนี่ย สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ เข้ามาเยี่ยมมารับชม เออเอา หลอกอะอืมอะไรเสีย พรุ่งนี้เหมือนเดิมเหรอครับพรุ่งนี้นะครับ อาหารออนไลน์ของพ่อใหญ่ซีดอคำแสนนะครับ แต่แต่ของทีมงานช้างป่าขอหยุดนะครับขอหยุดไว้ก่อนนะครับ กำลังจัดการเรื่องระบบ YouTube อยู่นะครับ ตัวนี้สงสัยเหยื่อหมดหรอครับเพราะว่าตอดเราหายเลยนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชม ยังเลยยังเลยเพิ่งมา รอดูตอนเย็น เพราะว่าปลากดต้องตอนเย็นนะครับ เขาจะผมเห็นเขาใส่ตุ่มไหมไอ้ตุ่มอะ เขาขี่เรือไปเขาไปดักเวลาเขามานี่เป็นไอ้นี่เลยนะ เพราะว่าหมองนี้นี่ทางเส้นทางปลากดแลนอยู่แล้วครับ เพราะว่าตรงนี้มัน ไป ทะลุอีก ไอ้แม่น้ำนึงนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ นี่เหยื่อหมดแน่นอนผมขี้คร้านใส่เหยื่อแล้วครับ <laughs> ต้องรอ ช่วงค่ำนะครับ ช่วงค่ำถึงน่าจะมีโต้เข้านะครับ แต่ก็ตอนคืนนะครับ ขอลองครับฝนอย่าเม็ดก็พอแล้ว ตอนนี้หน่อยยังตอดอยู่เลยครับเลย ขั้นนี้นี่ ตอดประจำเลยนี่ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วร่วมพูดคุยกันได้ครับ ชาร์จแบตให้ตัวเองก่อนนะครับชาร์จแบตก่อนนะครับ เงียบเลยครับ ปลาหน่อยตอดนะครับนี่ จนไม่อยากใส่เหยื่อแล้ว ก็มีตัวใหญ่นะครับนี่ ล่อเขาจะเห็นบอกครับ บอกว่ามีพี่เลยครับเยอะมดนะครับเนี่ย เลี้ยงปลาไปทางก่อนครับเลี้ยงปลาไปก่อนครับ เอาเอามาโชว์ท่านผู้ชมหน่อยสิ อย่าตอดเราหายเลยไหม รอรับชมครับ เดี๋ยวก็ตอดอีกแล้วครับตะเบิงอย่าง นะ ฝูงปลาหน่อยนะครับฝูงปลาย่อน ดึงให้ เวลา หายเลยครับ ตอดทีเดียวหายเลย นี่แหละครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ มาชาร์จแบตให้ตัวเองสักหน่อยนะครับ รอชมนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ปลาเขาบ่ทันเข้านะครับ ต้องรอเบิ่งนะครับ เขาก็ต่อเรื่อยๆนะครับ ก็มีปลา ย่อนนะครับ ปลาย่อนมากวนอยู่นะครับ นี่แหละครับมื้อนี้ก็มาตก อยู่แม่น้ำมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะไหลมาจากนู่นแหละครับวังทะลุเอ้ยอืมวังทะลุแหละครับ แล้วก็ผ่านฝายมา ที่แถวบ้านเขาจะเรียกเขื่อนย่างนะครับ แถวนี้เขาจะเรียกเขื่อนย่างกัน ประมาณตอนเย็นนะครับ เขาน่าจะกิน แต่ตอนนี้ก็ ออยถือว่าออยอาหารเขาไปก่อนนะครับออยให้เขานี่ก่อน ประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ ถ้าบ่มีฝนก็น่าจะอยู่เดิกอยู่ครับมื้อนี้มื้อนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาเยี่ยมมารับชมนะครับ เดี๋ยวต้องลุยกันก่อนนะครับ อย่างน้อยอาจสิบ่ได้โตนะครับ แต่ก็ออกมาไอ้รีแลกซ์นะครับ มาผ่อนคลายมาอย่างที่บอกครับมาชาร์จแบตให้ตัวเองบ้างนะครับ เพื่อที่สิลุยงานต่อไปนะครับ เพราะว่า เป็นความสุขนะครับ เป็นความสุขเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ ได้บ่ได้ไม่สำคัญนะครับ ผมอยู่ที่ได้ออกมาถือคันเบ็ดได้ดึงปลาโยกปลาหน่อยก็มีความสุขแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เจอกันนะครับอ่าอาหารออนไลน์ของพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ แต่หกโมงเย็นนี่ก็มีคลิปนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดชับอ่า ซับสไครบ์นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ผมขอตกปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ